สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าของวันพฤหัสที่ 11 มิถุนายนปี 2020 คลิปนี้จะพาไปชมไผ่ปักกิ่งที่ปลูกได้ น่าจะประมาณ 4 ปีนี่แหละ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ที่ผมเลือกติดสวนไว้นะครับ ไผ่ปักกิ่งเป็นไผ่ไร้หนาม สามารถบริหารจัดการก่อได้อย่างง่ายๆ หน่อไม้ของไผ่ชนิดนี้มีรสชาติอร่อย เปลือกบางได้เนื้อหน่อไม้มากนะครับ กอที่ผมนำมาให้ดูนี้ผมทดลองไว้แค่ลำเดียวยังออกหน่อดกรอบกอ ส่วนกอนี้ผมทดลองไว้ 5 ลำ เดินวนรอบกอแล้วลองนับดูเนี่ยได้ 20 หน่อพอดี ลองนับดูนะครับ ไผ่ปักกิ่งเป็นไผ่ที่มีลำขนาดใหญ่นะครับ ราวๆท่อ 3 นิ้วได้หรือมากกว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปลูกและการดูแลของเราด้วย กอที่เห็นอยู่นี้เนี่ยผมปลูกบนพื้นที่ดินร่วนปนทรายเป็นที่ข้างห้วยนะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้วางระบบน้ำ การให้ผลผลิตของไผ่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับอายุของไผ่ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินปลูกด้วย และไผ่ที่มีความสมบูรณ์เนี่ยกิ่งพันธุ์ก็จะมีความสมบูรณ์ ก็คือมีรากอากาศให้เราสามารถตอนกิ่งขยายเองได้ หรือ ตอนกิ่งจำหน่ายก็ยังได้ ที่เห็นกิ่งนี้ผมตอนกิ่งไว้ข้ามปีนะครับ ผมตอนกิ่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละ ตั้งแต่ฝนปีที่แล้วก็ เพิ่งจะมาออกรากเมื่อย่างเข้าหน้าฝนของปีนี้สำหรับข้อสงสัยที่ว่าเม่งซุ่นทำมาจากอะไร เม่งซุ่นคืออะไร เม่งซุ่นก็คือหน่อไม้จีนอบแห้งที่ทำมาจากหน่อไม้ของไผ่จีนปักกิ่งตัวนี้นี่เองนะครับผมหน่อไม้จีนอบแห้งเป็นสินค้าที่ขายดีมากในช่วงตรุษจีน สารทจีน และเทศกาลกินเจ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากหน่อไม้ไผ่จีนปักกิ่งนี่เอง เพราะว่าหน่อไม้ของไผ่ปักกิ่งเนี่ย เขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีรสชาติที่หวานกรอบ จึงนิยมนำมาทำเม่งซุ่นนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หน่อไม้ของไผ่ปักกิ่งเนี่ยยังนำมาทำแกงจืดก็อร่อยมากๆทีเดียว ด้วยลำที่มีขนาดใหญ่ให้ความร่มรื่น ให้ร่มเงาที่สวยงามผมจึงได้สรรหามาติดสวนไว้เมื่อหลายปีก่อน ไผ่กอนี้ก็เคยอัปเดตให้ชมในคลิปที่มีชื่อว่าไผ่ปักกิ่ง 1 ปี 9 เดือน ก็ผ่านมาน่าจะหลายปีแล้วแหละ เป็นไผ่ที่ให้ผลผลิตดกทั้งปีครับ กอที่เห็นอยู่นี้ผมได้ตัดหน่อไม้ไปจำหน่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ผสมผสานกับพวกไผ่ซางหม่นกิมซุงแมตวอน ไผ่ที่เราปลูกเนี่ยไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ เรายิ่งตัดหน่อ เรายิ่งตัดแต่งกิ่ง เรายิ่งเอาลำเก่าออกเนี่ยเขาก็ยิ่งออกหน่อต่อเนื่อง ส่วนในด้านของลำของไผ่ปักกิ่งเนี่ยก็เป็นลำที่มีความแกร่งสวยงามมีขนาดใหญ่โคนกอไม่ลอยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสวนก็โดนพายุกระหน่ำนะครับที่ผมอัปเดตไผ่ซางหม่นที่โดนพายุกระหน่ำให้ชมล้มยกกอไผ่แมตะวอก็ล้มยกกอแต่ว่าไผ่ปักกิ่งกอนี้เนี่ยตั้งอยู่บนทิศทางลมเลยก็ว่าได้ ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ไม่มีผลกระทบโคนกอจะยึดติดกันแน่นมากและที่สำคัญนะครับใบที่มีขนาดใหญ่ของไผ่ปักกิ่งเนี่ยยังนิยมนำไปห่อขนมหรือนำไปห่อบ๊ะจ่างที่เรารู้จักกันดีก็นิยมใช้ใบของไผ่ตัวนี้ไผ่ปักกิ่งนั่นเองนี่คือข้อมูลโดยสรุปของไผ่ปักกิ่งอัปเดตล่าสุดปี 2020 จากกอที่อยู่ในสวนผมเองยังไงถ้าใครมีติดสวนไว้อยู่แล้วก็อย่าลืมแต่งกิ่งสางกอให้โล่งแบบนี้และที่สำคัญถ้าให้น้ำได้ก็ยิ่งดีผลผลิตก็จะมีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะปลูกติดสวนไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนหรือจะปลูกในเชิงพาณิชย์ไผ่ปักกิ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ